ใช่ปะ ตามมีภาพมีศาลาด้วย
ตอนนี้พี่ๆก็เอาเรือลงแล้วนะครับกำลังมุ่งหน้าไปที่บ้านที่มีการร้องขอให้มารับเขาทีนะ ก็คืออพยพขึ้นไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยนะครับ ตอนนี้เนี่ยจากการสังเกตการณ์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ได้ยินภาพและเสียงชัดเจนดีไหมคะ ตามศาลพระภูมิ ตามศาลพระภูมินะ สวัสดีค่ะตอนนี้ได้ยินภาพและเสียงชัดเจนไหมคะทีมข่าวอีจันนะคะเราลงพื้นที่มาช่วยอพยพชาวบ้านนะคะที่อยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านครัวอำเภอ บ้านหมอนะคะจังหวัดสระบุรีคือตอนนี้ระดับน้ำที่ชาวบ้านอยู่เนี่ยระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะซึ่งชาวบ้านนะคะ ต้องเร่งอพยพออกมานะคะ ตอนนี้ชัดเจนดีไหมคะ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะสถานการณ์ยังคงวิกฤตนะคะที่ตำบล บ้านครัวอำเภอบ้านหมอนะคะ นี่นะคะระดับน้ำจะเห็นว่าสูงถึงชั้น2แล้วนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะทีมข่าวเรารายงานข่าวอยู่ที่ตำบลบ้านครัวอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีค่ะซึ่งมี ทีมลุงอู๊ดอีจันนะคะที่มาตั้งโรงครัวอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็เรามาลงพื้นที่เกาะติด สถานการณ์น้ำท่วมนะคะรวมถึงช่วยชาวบ้านที่อยู่ด้านในนะคะ นี่นะคะตอนนี้กำลัง ช่วยคุณลุงนะคะลงมา ภาพชัดเจนนี้นะคะ นี่นะคะสถานการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สดๆที่เกิดขึ้นนะคะตอนนี้คุณลุงลงมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีพ่อ น้ำท่วมกี่วันแล้วคะเนี่ยตอนนี้
โอ้อาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ย
อะไรนะคะ
อาทิตย์หนึ่งอะ
อาทิตย์นึงแล้วใช่ไหมพ่อตอนนี้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเลยไหมคะพ่อ
ขึ้นเรื่อย
บ้านนี้อยู่กันกี่คนนะคะ
ๆอยู่กัน4-5 คน
4-5 คน
อ่า
โอเคเดี๋ยว อันนี้เป็นสถานการณ์สดๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวพ่อใส่ชูชีพก่อนนะ จังหวัดสระบุรีค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วย
คุณลุงวันนี้เราออกไปไม่ได้เพราะหรือว่าไงครับ
คุณพ่อใส่ชูชีพก่อนพ่อใส่แขนนั้นก่อนค่ะ
ฮะ ครับ
อ๋อน้ำมันขึ้นเร็ว
โอเค
ก็วันสองวันมันเม็ดขึ้นมาเม็ดนึงอ่ะ
2 วันขึ้นเมนึงพ่อบอกอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะที่น้ำท่วม ช่วยพ่อใส่
ก็
โอเค
วันที่ผมมาเก็บของขึ้นมาชั้นบนนะ
อะไรนะคะพ่อ
วันที่มันมาผมมาเก็บของจากพื้นปูนขึ้นมาไว้ชั้นบนเนี่ย
ค่ะ
น้ำมันอยู่ที่พื้นอะเม็ดหนึ่ง ตอนนี้มัน2 เมตรกว่าแล้วเนี่ย
ตอนนี้2 เมตรกว่าแล้วนะคะ
เมื่อวานคืนนี้ผมมาย้ายของ
เอาเสียง อันนี้พ่อเป็นบ้านสองชั้นใช่ไหมหนูคิดว่าเป็นบ้านชั้นเดียวนะเนี่ย
สองชั้นสองชั้น
สองชั้นใช่ไหมคะแล้วมีข้าวของเสียหายเยอะไหมคะ
ฮะ
ข้าวของเสียหายเยอะไหมพ่อ
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเสียหายมากเพราะย้ายขึ้นมาก่อน
อ๋อ ที่เราออกมาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ตอนนี้มาเอาถังกะลอนมาตีไว้ข้างในให้มันลอยตามน้ำขึ้นไปเลย
อ๋อ
ถ้ามันขึ้นอีกก็ให้มันลอยขึ้นไปเลย
แล้วอย่างนี้พ่อจะอพยพไปตรงจุดไหนอะคะ
หมดแล้วไม่ได้ไปไหนแล้ว
อ้าวเรา
เอาของขึ้นไปไว้แค่นี้ก็พอแล้ว
แล้ววันนี้ไปนอนกันที่ไหนคะ
ไปนอนบ้านในบ้านในมีบ้าน
อ๋อแบบเป็นบ้านญาติเหรอคะ
นะ
โอเคค่ะ
น้ำกินได้ไหมเนี่ย
ได้เลยพ่อหยิบน้ำเลยค่ะ
พอแห้ง
ทัน
ไม่ได้กินอะไรเลย
ผมมาย้ายของขึ้นไง
อ๋อเพิ่งมาย้ายของขึ้น
มาเมื่อตอนเที่ยง
นี่นะคะระดับน้ำ
คุณลุงหันหน้ามานิดนึงนะ
ใช้กระลอน200 ลิตรมาตีลานมา
พ่อเดี๋ยว พ่อเดี๋ยวให้พี่ช่องมัน
คือตอนแรกเราอยู่ในบ้านแล้วยังไงครับเราต้องการออกไป
นี่ นี่นะคะคุณผู้ชม ระดับน้ำตรงโน้นนี่เห็นไหมจะเห็นว่าสูงถึงชั้น2นะคะซึ่งบ้านหลังนั้นเองก็มีชาวบ้านอยู่นะคะนี่เป็นสภาพที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะในตำบลบ้านครัวอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะคะซึ่งนี่ก็เป็นความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชม
บ้าน ทีนี้จะออกไปไม่มีเรือพายหรือว่าไง
ตอนนี้สระบุรียังหนักอยู่เลยค่ะยังหนักมากๆนะคะ
ตอนแรกมีเรือพายเข้า
ระดับน้ำสูงประมาณ2เมตรนะคะถ้าเราลงไปก็คือมิดหัวค่ะ
ตอนแรกว่าเข้ามา แล้วเมื่อกี้นี้
ตอนนี้นะคะเราลงเรือมาช่วยกัน
เรือไปไหนแล้วไม่รู้
แล้วอยู่ในบ้าน
พาทั้ง3ชีวิตนะคะ
นานหรือยัง
ออกไปข้างนอก
ตั้งแต่เที่ยงมาทำงาน
เพราะว่าตอนนี้ระดับน้ำมีท่าทีจะสูงขึ้นเรื่อยๆ
ยกระดับไหมถังกระลอน200 ลิตรมาตีร้านมา
พอบอกว่าน้ำสูงขึ้นมาประมาณ 1อาทิตย์แล้วเนี่ยยังไม่ลดเลยแล้วก็สูงขึ้นอีกนะคะตอนนี้
แล้วคนเขาก็ นัก ถ้าน้ำท่วมก็ปล่อยมันลอยขึ้นไปเลย
นี่นะคะคุณผู้ชมภาพตอนนี้
อันนี้มันกังวลไป
กลัวว่าน้ำจะขึ้นมาอีก ทีนี้
อยากให้ดูนี่คือสภาพจริงๆค่ะนี่คือสภาพที่
คนออกไม่ไหว
เป็นความลำบากของชาวบ้านจริงๆค่ะคือชาวบ้านบอกว่า ครั้งนี้นะคะก็เป็นปี64เนาะซึ่ง ปีที่ท่วม เมื่อล่าสุดเนี่ยเมื่อปี2554ก็ผ่านมา10ปีแล้วถือว่าเนี่ยรอบเนี้ยหนักหนักที่สุดในรอบ10ปีเลยนะคะแต่ว่าระดับน้ำยังไม่ถึงปี54นะคะ แต่ว่าก็ได้รับความลำบากเช่นเดียวกัน
ตอนนี้ขากลับนี่มันหนักกว่าเดิมมันจะติดรั้วไหมเนี่ย
วันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่มาเองนะคะเพราะว่าเรามีทีมโรงครัวลุงอุ๊ดอีจันตั้งอยู่ซึ่งก็จะมีทั้งทีมโรงครัวแล้วก็ทีม กู้ภัยที่จะเร่งช่วยอพยพชาวบ้านนะคะ ตอนนี้ก็โอเคเดี๋ยวพา ชาวบ้านทั้ง3ท่านนะคะออกไป ด้านนอกตรงถนน คุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีด้วยนะคะตอนนี้โอ้ย คือตอนแรกอะค่ะ เราจะนำข้าวไปให้ชาวบ้านใน วัดบางบัวเนาะ
ก็ติดอยู่เที่ยงแล้วครับ
แต่ว่า
ตอนนี้ก็ประมาณ
ตอนนี้
4 โมงเย็น
ชาวบ้านเนี่ย ต้องการออกมาข้างนอกก่อน เราก็เลยจะต้องนำเรือนะคะที่เตรียมไว้ตรงนู้นเนี่ยย้ายมาตรงนี้เพื่อมาเร่งอพยพชาวบ้านก่อน นี่ค่ะคุณผู้ชมระดับน้ำสูงจริงๆนะคะ อำเภอบ้านหมอสระบุรีใช่ค่ะใช่ค่ะหนักเลยค่ะตอนนี้หนักมากเลยค่ะ ตอนนี้สระบุรียังวิกฤตนะคะยังวิกฤตเลย เรียบร้อยนะคะ ค่ะพ่อขอบคุณค่ะเรียบร้อยนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ โอเคคุณ เสียงไหนโอเคภารกิจสำเร็จนะคะเรียบร้อย เรียบร้อยค่ะเราพาชาวบ้าน3ชีวิตนะคะออกมา เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทั้ง3ท่านนะคะก็จะไปอยู่ตรงบ้านญาติที่น้ำไม่ท่วมนะคะ ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านครัวอำเภอบ้านหมอเนี่ยถ้า กำลังดูไลฟ์ของอีจันอยู่แล้วได้รับความเดือดร้อนอะไรเนี่ย คอมเมนต์เข้ามาบอกทีมข่าวเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งหนูจะลงเรือแล้วก็นำข้าว เดี๋ยวจะนำข้าวที่ สังคมอีจันเราช่วยกันเนี่ยไปแจกจ่ายให้ชาวบ้านด้วยตัวเองนะคะ สวัสดีคุณผู้ชม642คนค่ะ อ๋อโอเคค่ะโอเคเดี๋ยวเอาเรือขึ้นใช่ไหมคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเอาเรือขึ้นนะคะแล้วก็เอาเรือไปขนข้าวเหมือนเดิม คุณผู้ชมได้ยินเสียงพลอยชัดเจนใช่ไหมคะ นะ ดูวิธีขั้นตอนการเอาเรือขึ้นก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะเพราะว่า เรือเองก็ค่อนข้างหนักนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องมีรถ พลอยไม่แน่ใจว่าเรียกว่ารถอะไรอ่ะรถเข็นเรือหรือเปล่า นี่นะคะ ตอนนี้พี่ๆกู้ภัยมูลนิธิเพชรเกษมนะก็ช่วยกันดึงเรือขึ้นมา นี่โหค่อนข้างหนักนะคะ แล้วก็ต้องใช้รถกระบะ พ่วงอีกทีหนึ่งนะคะ ภาพชัดเจนนะคะเสียงชัดเจนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้วิกฤตในจังหวัดสระบุรีในตำบลบ้านครัวอำเภอบ้านหมอยังถือว่าวิกฤตค่ะเพราะว่า ระดับน้ำยังคงท่วมสูงนะคะแล้วก็ ท่วมต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลาเกือบ1อาทิตย์แล้วค่ะ เกือบ1อาทิตย์แล้วนะคะ นี่คือความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นนะคะ วันนี้เนี่ยทีมข่าวเราลงมาพื้นที่แล้วก็มาเกาะติด การช่วยเหลือชาวบ้านการนำข้าวนำอาหารรวมถึงการเร่งอพยพชาวบ้านออกจากนอกพื้นที่นะคะ ถ้าพี่ๆฟังอยู่นะคะแล้วก็มีชาวบ้านที่อยู่ในตำบลบ้านครัวอำเภอบ้านหมอได้รับความเดือดร้อนหรือได้รับผลกระทบอะไรต้องการความช่วยเหลือด่วน ทักมาบอกเราได้เลยนะคะตอนนี้พลอยแล้วก็ทีมพี่ๆมูลนิธิเพชรเกษมนะคะอยู่ในพื้นที่นะคะ โรงครัวลุงอู๊ดอีจันเนี่ยตั้งอยู่ตรงนู้นนะคะ มา standby แล้ว3วันซึ่งโรงครัวลุงอู๊ดอีจันเนี่ย เพิ่งย้ายจากจังหวัดสุโขทัยมานะคะ แล้วก็มาตั้งกันต่อมาตั้งโรงครัวกันต่อที่สระบุรี ภารกิจสำเร็จนะคะทุกคนปลอดภัยนะคะ นี่ค่ะเป็นความเดือดร้อนที่เราจะต้องช่วยอย่างทันท่วงทีก็คือมีชาวบ้านร้องขอว่าต้องการออกจากบ้านทางทีมพี่ๆกู้ภัยนะคะแล้วก็ทางทีมข่าวหลังจากที่ได้รับเรื่องแล้วเนี่ยก็จะรีบประสานแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือก่อนทันทีค่ะเพราะว่าระดับน้ำเองก็ไว้ใจไม่ได้ ต้องบอกว่าระดับน้ำไว้ใจไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะลดหรือมันจะเพิ่มยังไง อันนี้ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ยตรงพื้นที่วัดบางขวัญ ซึ่งข้างในนะคะระดับน้ำสูงประมาณ2เมตรปกติตรงพื้นที่นี้ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นถนนนะคะแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นแม่น้ำลำคลองไปแล้วเรียบร้อย นี่นะคะกลายเป็นแม่น้ำลำคลองไปแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ชาวบ้าน หลังจากที่จะต้องใช้รถมอเตอร์ไซค์ ในการใช้ชีวิตตอนนี้ต้องเปลี่ยนมาใช้เรือค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเรือ อยู่ตรงนี้นะคะเป็นเรือที่ชาวบ้าน ออกมารอ ญาติรวมถึงมา รอรับ อาหารเครื่องดื่มนะคะ ไปเดี๋ยวเราหนูลงเรือ เดี๋ยวพลอยกำลังจะลงเรือนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพลอยกำลังจะลงเรือเดี๋ยวติดตามกันได้ยาวๆเลยค่ะ คุณผู้ชมติดตามกันได้ยาวๆเลยนะคะจะได้เห็นความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็วันนี้ทางทีมข่าวทางลุงอุ๊ดอีจันเนี่ยเรา ตั้งใจมาช่วยชาวบ้านนะคะ อย่างน้อยก็ได้คลายทุกข์ให้เขาเนี่ยได้มีข้าวกินได้มีน้ำกินซึ่งข้าวและน้ำมาจากสังคมอีจันทั้งหมดค่ะ เป็นของที่พวกเราร่วมกันบริจาคเข้ามานะคะแล้วก็ มาช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนี่ค่ะคุณผู้ชมอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นด้านหน้านะคะก็เป็น ชาวบ้านสองท่านเนี่ยกำลังพายเรือออกมานะคะ คือการสัญจรตอนนี้ ต้องใช้เรืออย่างเดียวเลยค่ะ ซึ่งเมื่อกี้พอได้สอบถามกับ ทางชาวบ้านนะชาวบ้านบอกว่าเป็นเรือที่มีไว้ตั้งแต่ปี54ค่ะคือตอนปี2554เนี่ยน้ำก็ท่วมแต่ว่าปีนี้ยังไม่หนักเท่าปี54นะคะแต่ว่าก็ได้รับความเดือดร้อนเช่นเดียวกัน เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวพลอยจะลงเรือแล้วก็เข้าไปด้านในนำข้าวที่โรงครัวลุงอุ๊ดอีจันนี่แหละค่ะที่เราได้ทำกันหนูนั่งลำนี้ใช่ไหมคะ โอเคน้องเดี๋ยวลง
ระวังลื่นนะครับ
ระวังลื่นได้ค่ะพี่ แต่สักครู่นะคะ ได้อยู่ค่ะหนูถอดรองเท้าอยู่ ตามนั่งริม อะไรนะคะพี่
ต้องหันหน้ามาทางนี้
อ๋อหัวจะอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวรอเขากลับเรือก่อนก็ได้ค่ะ
แต่นักข่าวนั่งนี่ดีกว่านะพี่เนาะเผื่อไอ้พวกหัวเรือที่มันจับพายอ่ะ
อ๋อโอเคเพื่อความปลอดภัยใช่ไหมคะพี่ ทางทีมข่าวเราเองก็นั่งเรือแล้วก็มีชูชีพนะคะทุกคนเราก็ save ความปลอดภัยของตัวพวกเราเองนะคะก็มีชูชีพ เนี่ยค่ะก็เป็นน้ำและเครื่องดื่มจากสังคมอีจันจากโรงครัวลุงอู๊ดอีจันนะคะที่จะนำเข้าไปแจกจ่ายให้ชาวบ้านนี่นะคะชาวบ้านด้านในรออีกแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวทางทีมงานกำลังเข้าไปนะคะ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวพลอยจะลงไลน์แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรายงานสดให้ดูต่อเพราะว่าเดี๋ยว พลอยจะขออนุญาตเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์นะคะแล้วก็ตอนนี้แบตมันจะหมดจะได้ชาร์จแบตเอาไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งค่ะประมาณ5นาทีไม่เกิน5นาทีนี้ค่ะเดี๋ยวจะมาขึ้นรายงานสดตอนที่เรากำลังลงเรือแล้วก็นำข้าวนำน้ำเข้าไปให้ชาวบ้านในพื้นที่นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ